หนูลูกเขาย่างพ่อลูก เข้าบ้านทูแซด เขาจะเอไปเขาทูแซดไง
แค่นี้ก็ไม่ยังมาเลย
ตื่นเต้นปลอมป่ะนี่ อันดับแรกสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับ วันนี้ เราจะมากวดวิชาอะไรกัน กวดวิชาภาษาไทย วันนี้เราก็ทักทาย FC นะครับพี่น้องทางพุ่นย่างอยู่หันละเบ้นย่างอ้อมอยู่หันละเบื้องบรรยากาศน้องๆผู้ใดมาแน่ให้เบื้องชมหนาก่อนเบ้นมาผู้ใดมาแน่ผู้นี้ครบหนาครบตาบอ ศิลปินเฮ้าใครมาบ้างอันนี้ครูชินจังครูชินจังครับผม ข้างๆใครอ่ะ ข้างๆนั่นคือใคร
สวัสดีครับผมพญาเสื้อ
พญา
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาล
น้องน้ำตาล
ฝากเชียร์หน่อยนะคะ
สวัสดีครับยูริครับ
น้องยูริ
สวัสดีครับบอลครับ
น้องบอล
สวัสดีครับพี่กีตาร์ครับ
น้องกีตาร์
สวัสดีครับน้องอาร์ตครับ
น้องอาร์ต
สวัสดีครับแม็กครับ
น้องแม็ก
สวัสดีค่ะน้องสกายค่ะ
น้องสกาย
สวัสดีค่ะน้องสแตมค่ะ บาทเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องเจนนี่ซีโฟค่ะ
เขียมมากค่ะ เมื่อคืนนี้โอ้โห เด้าผู้ชายสุดฤทธิ์นะคะเต็ม TikTok นะคะ
สวัสดีครับชอปเปอร์ครับ
กล่องมั่วบอลหรือยังไง ฮะ
เสียอยู่
เสียกล่องแน่ production ไงกล่องมั่วให้ production มั่วให้สู
โทษเด้อ
และกัดยัง โอ้ย บทสม production 100 ล้านให้
มีปัญหาอะไร
ปัญหาเขาจะเอาเป็นบ้าผู้ไทยสตูดิโอบอบางนี่ยังนี่
มีปัญหาอะไร
มีปัญหาสตูดิโอ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับนะครับผมคอนเซ็ปต์ของเราพี่น้องหันมาทางนี้นิดนึงบัดนี้ที่เบ้าแล้วบัดนี้ ก็คือด้านหลังนี่เลยครับพี่น้องตามคอนเซ็ปต์เลยเวทีชีวิตโตเกียวมิวสิก live streaming EP ที่ 23 นี้ครับพี่น้องซีบ่ได้เป็น แบบเดิมแล้ว โตเกียวมิวสิกที่เราคุ้นเคยคือละครเวทีโตเกียวมิวสิกที่เราคุ้นเคยคือหยังคือการแสดงเป็นเรื่องข้อเป็นเรื่องเป็นเล่าแต่มารูปแบบนี้เป็นแบบใหม่ครับพี่น้องซึ่งรอบนี้คอนเซ็ปต์คือเวทีชีวิตเวทีและชีวิตเวทีที่มีชีวิต คนกับมีชีวิตเวทีกับมีชีวิตและชีวิตคนเน่าทำงานอยู่ใสทำงานเทิงเวทีเหมือนเส้นทางเราพี่น้องเส้นทางเฮาเฮ็ดงานเทิงเวทีเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นเวทีชีวิตเดี๋ยวลึกซึ้งอะไรต่างๆนานาจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ จะไม่ใช่ ละครแล้วทุกคนรู้แล้วใช่ไหมฮะ ก็คือจะไม่ใช่แบบว่ามีสคริปต์ท่องหรือเป็นบทบาทแต่รอบนี้จะเป็นงานโชว์ งานเวทีชีวิตจะทำเป็นงานโชว์งานแสดง ซึ่งทุกคนจะต้อง แสดงแบบเซอร์ไพรส์ ซุ่มซ้อม และทุกคนจะมีโค้ชประจำทีมมีครูประจำทีม ซึ่งเขาแบ่งทีมไปแล้วทั้งหมดเป็น3ทีม เราแบ่งไว้แล้วทั้งหมดเป็น3ทีมนะครับผม เดี๋ยวเราจะบอกทีมไหมเนาะ บอกทีมก่อน แต่ว่าเบื้องต้นคอนเซ็ปต์รายการเราก็ประมาณนี้นะพี่น้องเป็นเวทีแห่งการประกวดแข่งขันโดยที่โตเกียวมิวสิกเนี่ยจะมาแข่งขันกันเองมีผู้ชนะเลิศเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้ารางวัลไปโล่รางวัลเราเป็นไงบ้างแม่ตัวอย่างเรามีให้ชมไหม แบบขอดูตัวอย่างโล่รางวัลหน่อย น้องลีโอมาอยู่นะครับลีโอลาสอบประมาณ2 วันเดี๋ยวน้องก็มาแล้วเดี๋ยวน้องก็จะรับข้อมูลจากพี่ๆในกลุ่ม แม่ไปจี้ใส่กล้องเลยอันนี้คือโล่รางวัลของเราที่จะได้รับนะครับผม ทีมไหนจะได้รับเพียงหนึ่งเดียวนะครับผมเป็นโล่โตเกียวมิวสิก เชียร์เชียร์เชียร์ พญาเซิงแปลว่าอะไรคะได้ยินผู้ว่าฟินแลนด์พูดบ่อยๆพญาเซิงก็คือแบบว่าเซิงตลอดไปไหนก็เซิงชำนาญเรื่องการเซิงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนเหนือเขาไม่รู้จักว่า
อ๋อพญาเซิง อันนั้นมันเซิงคนละแบบนะลูก อันนี้เป็นโล่รางวัลเนาะทีนี้แหละเราก็จะพูดถึงคอนเซ็ปต์รายการเวทีชีวิตมีการประกวดสีแบ่ง3ทีมพี่น้องแบ่งเป็น3ทีมทีม A ทีม B และทีม C นะครับพี่น้อง3ทีมนี้ใครจะเป็นหัวหน้าทีมใครจะเป็นโค้ชเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับพี่น้องเข้าสิมหูกัน
แต่วันนี้เดี๋ยวบอกโค้ดก่อนว่ามีใครบ้าง
โค้ชที่เรามีนะครับผมคนแรกคือครูบิกกี้แครี่ คนที่สองครูบี้ คนที่สาม
ครูบิว
ครูบิว รู้จักไหมครูบิว ครูบิวที่สอน ลำใช่จะเป็น3โค้ชนี้แล้วแต่ละโค้ชจะเด่นคนละแบบครูบิกกี้ก็จะเด่นของบิกกี้ครูบี้ก็จะเป็นโชว์ครูบี้ ครูบิวก็จะเป็นสไตล์ของครูบิวเพราะฉะนั้นแล้ว ใครได้ทีมไหน ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเก่งทุกทีม
แต่ต้องบอกว่าครูสามคนที่เราคัดมาบอสเลือกมานะคะครูบิกกี้ ครูบี้ครูบิวป้าสามบอเลยป่ะนี่
สามบอ
สามบอนี้ ได้ทำการเลือกเด็กในทีมเองแล้ว เออ
โอ
เพราะว่าอันนี้แจ้งก่อนนะคะเพราะว่าเราส่งรายชื่อเด็ก
้
ศิลปินรวมถึงแดนเซอร์ ให้กับครูดูแล้วก็ให้ครูเลือกเองว่าครูต้องการเด็กคนไหนเข้าร่วมทีม
อืม
ฉะนั้น ไม่ใช่บอสเลือกไม่ใช่ทีมงานเลือกแล้วก็ไม่ใช่เด็กๆเลือกเองวันนี้จะเป็นครูเลือก
อืม
นะคะเดี๋ยวจะมาแจ้งกันว่าใครทีมอะไร แจ้ง
เราแจ้งเลยเนาะ
แจ้งเลยแจ้งเลยนะคะ
ก็คือทีมที่หนึ่งนะครับผมจะขออนุญาต บอกก่อนเลยนะครับผมทีมที่หนึ่ง คนแรก
เดี๋ยว
ยัง ทีมที่หนึ่งก็คือน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิคครับ
ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเลยครับ
กล้องไม่ไปอยู่ข้างหลังแล้วสาดมาตรงนี้ไหมคะ
เห็นเอาเห็นอันนี้ก็ได้เห็นน้องๆไม่ต้องเห็นบอกก็ได้
อ่า
ทีเนี้ย คนต่อไปนะครับที่อยู่ในทีมของน้องซีแกมยูริโตเกียวมิวสิก
เชิญค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยนั่งเป็นแถวเนาะเป็นแถวแบบวันนี้จัดเอา คนต่อไปนะครับผมที่อยู่ทีมน้องซีแกมและยูริน้องชอปเปอร์ครับ น้องน้ำตาลครับ และอายุน้อยสุดครับน้องกีตาร์ครับ
อันนี้คือทีมแรก
<laughs> วิทีมนี้บวกกันเกือบ300 ปีไหมนี่ เปลืองพื้นที่มากเนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน้าทีมแรกก่อนมาเซตนี้เยอะมีพอดีมี background อ่ะ เซตนี้คือทีมหนึ่ง เซตนี้คือทีม A จำไว้นะเป็นทีม A พวกคุณก็คือทีม A ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือทีม A
แต่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงว่าจะได้โค้ชคนไหนครูคนไหนนะคะ
นะ
เดี๋ยวฟังครบ3ทีมก่อน
เฮ้ย อย่าว่านะไหนดูข้อเด่นข้อด้อยทีมนี้มีจุดแข็งน้องซีแกมนะ จุดอ่อนคือใครคะ
มองฉันทำไมล่ะคะคุณพี่คุณกรรมการ
อันนี้น้องน้ำตาลชอปเปอร์ครูกีตาร์ซึ่งครูกีตาร์บอกว่าเป็นสมาชิกหนึ่งในสมาชิกนะไม่ใช่เป็นโค้ชนะ เขาเป็นครูเขาเป็นไหนแดนเซอร์ที่เป็นศิลปินที่อยู่ในแก๊งเดียวกันเขามีหน้าที่ที่ไปสอนคนอื่นว่าแล้วไม่ต้องกลัวว่าได้เปรียบเพราะได้พี่กีตาร์ไม่เกี่ยว